โอ้ น้องนิน
อะไรฮะ
มันจะนอนอะไรในหลุมในบ่อทั้งวี่ทั้งวันแล้ว
เฮ้ยสบายดีฮะผมชอบฮะ
เออฝนตกแค่นี้ไม่ไปไหนเลยเหรอ
ฝนตกทั้งวันไม่ไปไหนฮะ
เออลุกได้ไหมนะหรือเส้นยึดไปแล้ว
เส้นยืดใครเอากาวมาหยอกฮะ ทำไมก็ใจฮะ
เส้นยึดไปแล้วมั้งไม่เห็นลงมาขี้มาตดนะ
ผมอ้างไว้ฮะ
เออระเบิดอยู่ในไส้นะ
และ
ครับนุ่น พี่นุ่นมึงก็เข้าสารใครฟงนั่นน่ะ เฮ้ยสาร <laughs> เข้า เอ๊ะฝนตกนี่สบายกันใหญ่เลยเนาะอยู่ในสารอยู่ในหลุม อีโบไปไหนวะอีโบ
นี่สบายดี
ลูกแม่ไปไหนไม่รู้อะ ไปลบท่อลบถังอยู่ตรงไหนไม่รู้ไหนโบ เข้าห้อง
เดี๋ยวไปหาอะไรกินในช่วง
<laughs> ไอโบเข้าห้องนอนอย่างเดียวเพราะชอบไปแอบไปนอนในตู้เสื้อผ้า
นี้
อีอ้วนอะ โอ้ยวันนี้นอนสารเนาะฝนตกเหรอลูกเหรอ
เจอ
เออนิ้นไม่ปักตะไคร้เอาแม่จะได้ไปหา
แล้วฮะ
ไปปักตะไคร้เลยแก
ผมปักใบมะกรูดเลยไหมฮะปักตะไคร้อย่าซ้ำกันฮะ
เออไปปลูกใบมะกรูดเลย
นะฮะ
ครับ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวแม่จะได้เอาปลาไหลมาต้มเป็ดเนอะปลาไหลผ่านอยู่หน้าบ้านน่ะ
แม่ว่าถ้าผมปักตะไคร้ฝนจะหยุดตกไหมฮะ
ไม่ทันแล้วมั้ง
ทำไมฮะ
ก็อาจจะหยุดตกแล้วเนี่ยคือตอนนี้หยุดตกแล้วเพราะว่าปักไม่ทันแล้วไง
ก็ผมยังโศกยังซิงไงฮะ
โอ้โสดซิง
ครับผม
โสดซิงยังไงฝนตกละเรือละไรเต็มทั้งวัน
โศกซิงไม่ติงนังไงฮะ
ฝนตกทั้งวันไม่รีบไปปักตะไคร้ใบมะกรูด
นี่นอนไม่ได้เลยแม่เส้นยืด
ฮะ
เส้นยืด
ยึดกันจังเลยนะเส้นบอกมึง
นี่ไงไม่ใจเส้นยืด
ลงสิคะนอนไม่ได้ก็ลงค่ะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะ ตุ้มโอ้โหเก่งเนาะ อะไรนั่นไม่เห็นลงวะ
ผมสะดวกฮะ
เออมองอะไรไปเรื่อยเลยนะลูก
แล้วถ้าไม่ปักตะไคร้อะฮะฝนจะหยุดตกไหมฮะ
โอ้ ไม่มีตกก็มีแต่พายุจะเข้าค่ะแม่ปักตะไคร้
หาฝนนะฮะ
หาร้อยหาพันหานะ
แล้วฮะทำไมเยอะจังฮะ
<laughs> อุ้ยทำไมตาถลึงผึงเผือกงั้นนะ
ก็ผมตกใจฮะว่าจะไม่มาหาฝนฮะ
โอ้ยตาย
ผมไม่เข้าใจฮะ
นี่ต้องไปปักไอ้นั้นแล้ว
ปักอะไรฮะ
ปักหอม
ปักหอมทำไม
<laughs> ปักหอมปักตะไคร้ใบมะกรูด ปักชะอมอะไรก็ปักกันไปเถอะ
แล้ว FC เขาจะปักใจไม่ให้รักผมได้ไหมฮะ
ถาม FC ที่เขาปักใจรักนินจาไปแล้วเขาไม่เปลี่ยนใจเป็นอื่นแล้ว
แล้วฮะ
ครับ โอ้ยเออไปแล้วว่าลูกกูเอ๊ะแมวมีโอกาสเออไหม
ไม่มีฮะ
ทำไมตาเบิกโพงอย่างนั้นล่ะ
ก็ผมเป็นคน ใส่ฮะผมยังเต็มอิ่มฮะ
จะสิ้นอายุไข่แล้วมั้งลูกกูเนี่ย
จะอายุไข่ทำไมฮะยังเพิ่งเกิดเองฮะ
ไข่ไม่มีไงก็เลยสิ้นอายุไข่
ผมยังใช้ชีวิตไม่คุ้มนี่ฮะ
ครับ โอ้นินจา
ผมอยากจะไปโลกแรกแล้วกันฮะช่วยโลกฮะ
เอ๊ะหนวดแมวดำนี่ไม่กงเหรอตั้งงิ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 งงองอเนี่ย
ไงฮะโอ๊ยใกล้เกินไปป่ะฮะพี่นิง แต่ผมน่าเกลียดฮะถ่ายผมดีๆฮะ
เฮ้ยปักจู่ๆนะ ทำไมทำอย่างนั้นนะครับ
โอ้ยมีใครมาสั่งของเปล่าฮะผมสั่งของไปฮะ
ไม่มีใครส่งของอ่ะมีแจ้นี่มากินไก่ฟีดได้ในเกียมจะขายกันอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยเจ้าไก่ของเยอะผมจะลาเลยนะฮะ
<laughs>
นี่ไม่ขยันขายจังฮะขายเก่งนะแม่
เอาขายที่ลูกเราลูกเยอะไงเราไม่มีรายได้อะไรขนมแมวเลียอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวไง
เนี่ย
มาเลยครับ
อันนี้ผมชอบกินนะมันเป็นของใหม่ของผมฮะ
ครับ
ผมชอบมาก
ไก่ฟิตไดแบรนด์ซุปตาหน้าแมวเราเลยนี่ลูก
เฮ้ยแบงเก่งเลยอะฮะ
แบ่งตัวเองเลย
แม่กินโชว์ได้ไหม
ได้ครับมา
เฮ้ยเอาจริงฮะ
ครับ ที่ฟันกัน
ผมเห็นพี่บอกกินไปแล้วไอ้นะ
ไม่เป็นไรลูกแม่ ท้องมันโตเหมือนกัน มันก็รสชาตินะ ไม่ได้แข็งมากมันก็จะนุ่มๆนะ
นะฮะ
ครับนุ่มก็เหมือนเราเคี้ยวอะไรนั้นน่ะ
เคี้ยวหญ้า
เหมือนเคี้ยวเนื้อที่มันแห้งๆ
แล้วจระเข้
ประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามันก็ไม่แข็งนะ
นะฮะ
ครับมันกลืนได้เลยมันพอถูกน้ำลายปุ๊บมันก็ละลายในปากเลย มันโปรตีนจะเยอะนะครับมาเลยครับมาสั่งเลยแบมซุปตาเลยเฮ้ยอร่อยนะถึงว่านินมันเคี้ยวแบบแป๊บเดียวอ่ะ อร่อยอ่ะถึงว่าแมวไม่ชอบกินมะ